มีแมตที่เรียบร้อยองเงี้ยบั่งของยายพ่อนบั่งเทร,ร้อยสิบเก้าวันที่ได้แชมป์นะครับเม<ห>ื่อนี้บั่งไปทางอื้นนะนะครับน้ำตัวจากทางอื้อนน้ำนำจากใสาก่ายสทางเอาพิสูจน์แบบในสั้งไม่ได้เอ็นเอาเอา แต,ต่ไล่เด้พี่น้องต่ง uh ไล่เด้อน,นันม um oh, ือน mm. ั basics, oh, Listen, at at ้นมนา้ผ่านเดผ่้วผ่านเลยครับผ่านผ่านเสียบผ่านรุ่นเสียบดีกว่าเสียบเสียบผ่านกับผ่านเหมือนกันนี่ผ่านด้่อโคโโคโงมาเลยนี่านเสียบ